มาพบกับกระบะราคาย่อมเยา NISSAN NARARA สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเราไปดูกันเลย NISSAN NARARA นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมเนาะตัดแบบเขาเรียกว่าสีอะไรอะสีเทาๆปะมันมีเป็นพลาสติกสีเทาๆอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอกเนาะเดี๋ยวเรามาดูล้อดีกว่า ตัวนี้จะเป็นแม็กอลลอย สิบแปด นิ้ว เป็นยางปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ เนาะตัวนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวเนาะตัวนี้บันไดก็คือมีปกตินะคะ ลูกค้าตัวนี้ ตัวนี้เราเก็บงานจะค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่า ตัวข้างหลังนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะมีบันไดมีแต่ตัวนี้ไม่มี park sensor แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ park sensor เราก็ทำให้ได้นะคะ ตัวนี้มีกล้องส่องถอยพร้อมแล้วเนาะตัวนี้ แล้วก็แม็ก liner แม็ก liner ก็คือสวยสมบูรณ์ เอาด้านหันด้านนู้นนะด้านนู้นไม่มีนี่ เห็นไหมเห็นไหมสวยมากนะคะ ลูกค้าเนาะตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ไอตัวที่เป็นข้างหลังก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวภายในกันดีกว่าสำหรับภายในของ NISSAN NARARA คันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction กันเลยทีเดียวเนาะตัวนี้จะได้เป็น Cruise Control นะคะ มีควบคุมความเร็วด้วยนะคะ แล้วประเด็นหลักๆเลย ไมล์น้อยมาก ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นเองค่ะลูกค้าตัวนี้ไมล์น้อยมือเดียวนะคะ รถคัสภาพทุกคันเลยเนาะตัวจอก็จะเป็นจอแบบประมาณน่าจะสิบนิ้วได้ไหมเนาะตัวนี้เป็นจอ สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว ใครที่ขับรถไม่เป็นหรือเพิ่งหัดขับก็สามารถขับได้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะเป็นเบาะแบบกำมะหยี่เนาะลูกค้า แต่ถ้าใครอยากได้เป็นเบาะหนังเราก็ทำให้ได้เนาะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าสำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะแบบกำมะหยี่เหมือนกันเลยทั้งคันนะคะ ตัวตัวไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่วางมืออ่ะ ตัวนี้ก็เป็นกำมะหยี่นะ แล้วก็นาวาร่าเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะมีแอร์หลังด้วย แอร์หลังนี้แล้วก็มีที่ตั้งแก้วด้วยนะ ตัวนี้ภายในเป็นกำมะหยี่ แต่ถ้าอยากได้เป็นเบาะหนังเราก็ทำให้ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือใหม่มากเนาะเดี๋ยวเราไปสรุปกันราคาแล้วก็ยอดผ่อนคร่าวๆกันสำหรับโปรโมชั่นสูงสุดตอนนี้นะคะ NISSAN NARARA สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ จัดโปรโมชั่นได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ